นี่แหละครับวิธีของผมนะ เวลาออกป่าก็ เก็บภาพมาฝากนะครับเก็บไว้นะฮะ เอามาลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันสวยมากนะครับผมเวลาเราได้ดูอะไรใกล้ๆอะไรประมาณนี้นะครับ หรือแมลงเล็กๆที่เราไม่ได้เห็น ไม่เคยเห็นใกล้ๆนะครับ ผมก็จะเก็บภาพมาไว้ดูนะ คือมันก็สดชื่นนะครับผมเวลาเรามาส่อง มาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือน้อยมากที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะครับผม ก็จะเห็นส่วนมากก็จะเป็นผ่านๆไปนั่นมีมิ้มหรือว่าผึ้งนะฮะ แต่การตอมเกสร ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็นั่นก็เป็นเหลือบนะฮะจำไม่ได้ว่าพอเป็นเหลือบ ตัวผู้มั้งฮะ จำไม่ได้นะมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกผมนะครับ เป็นเหลือบที่ไม่กินเลือดนะครับผม ตอมแต่เกสรดูดน้ำหวานอะไรประมาณนี้นะครับ กินเลือดก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปสวยๆนะฮะ สวัสดีครับผม